ครับ หลายคน หลายคนบอกว่า อาจารย์ครับ ถ้าเรามาทำแบบนี้ยังต้องใช้ลาดสารอยู่เหรอ นะฮะหรือว่าต้องใช้สารบังคับการออกดอกอยู่เหรอ นะครับผมเคยบอกนะฮะ PRM หลักการทำเกษตรรูปแบบ PRM นี้ก็คือ เรายึดเกษตรอินทรีย์เป็นหลัก แต่อะไรที่เกษตรอินทรีย์ขาดเราเติมเราเติมเต็ม อะไรที่มันต้องใช้ ฮอร์โมนหรือสารเคมี เพื่อให้งานมันเข้ารูปแบบ เพราะเราทำพืชเศรษฐกิจ นะฮะเราไม่ได้ทำพืชกินเอง นะครับถ้าเราทำพืชกินเองเนี่ยเราทำเกษตรอินทรีย์ได้ไม่พึ่งสารไม่ไม่พึ่งสารเคมีได้แต่ถ้าเราทำพืชเศรษฐกิจ นะฮะเราทำพืชเศรษฐกิจเนี่ย เราต้องพึ่งสารเคมี บ้างเล็กน้อย นะฮะอย่างเช่นเราเตรียมวัสดุฟื้นฟูดินเนี่ยเราก็ต้องพึ่งสารเคมีเล็กน้อยก็คือ พึ่งปุ๋ยเคมีเล็กน้อยซึ่งถ้ารวมแล้วทั้งครอบการผลิตเนี่ย ถ้าไปเปลี่ยนเป็นครอบการผลิตเนี่ยอาจจะใช้แค่ สามถึงห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เคยใช้แค่นั้นเอง นอกนั้นไม่ต้องใช้ อะไรที่ขาดเติมเต็ม นะ เกษตรอินเกษตร PRM เนี่ยก็คือเติมเต็มส่วนที่ขาดของเกษตรอินทรีย์ เพื่อให้ได้ที่สมบูรณ์แข็งแรงปลอดภัยเพื่อผู้บริโภค ดังนั้นพอเข้าถึงฤดูการผลิต การทำดอก นะฮะถ้าเราออกดอกไม่พร้อมกันนี่การควบคุมการผลิตเนี่ยมันจะยากมากการเก็บเกี่ยวการอะไรมันจะยากมากดังนั้น ไม่ว่าทุเรียนไม่ว่ามะม่วงไม่ว่าลำไยไม่ว่าพวกนี้ ล้วนแต่ต้องใช้สารบังคับเพื่อให้ดอกมันออกมาสม่ำเสมอพร้อมกันสม่ำเสมอ นะฮะ ดังนั้น ถ้าเราจะใช้สารใช้แต่พอควร นะฮะ แล้วก็แล้วก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้แต่ถ้าเราแล้วอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเราใช้ในช่วงที่ต้นไม้เนี่ยมันสมบูรณ์มันพร้อมเต็มที่นะฮะ โอ้โหมันออกมาแล้วค่อนข้างจะนี่เลยแล้วเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องไปห่วงว่าออกมาแล้วดอกจะร่วงดอกจะอะไรไม่มีครับ ไม่มีฮะ ไม่ต้องไปวุ่นวายฮะ เราคิดง่ายๆอย่างนี้สาวท้องแก่ จะคลอดละ นะ เราค่อยมาบอกว่าเออเฮ้ยแม่มันผอมไปหน่อยเอาบำรุงมันหน่อยอย่างเงี้ยเราถามว่าบำรุงตอนนั้นแล้วลูกมันได้เท่าไหร่ นะฮะ แต่ถ้าจะบำรุงลูกมันต้องบำรุงตั้งแต่แม่ยังไม่ท้อง จนกระทั่งเริ่มท้องจนกระทั่ง จนกระทั่งติดลูกนะฮะจนกระทั่งท้องแก่ไม่ใช่มาบำรุงตอนท้องแก่ นะมาพ่นแคลเซียมโบรอนบ้างพ่นฮอร์โมนบ้างพ่นอะไรไม่ต้อง ดังนั้นพวกเราไปดูสิฮะถ้าเป็นเกษตร PRM แล้วเนี่ยนะ ไม่ต้องเคยไม่ต้องไปพ่นฮอร์โมนเลย นะฮะไม่ต้องพ่น นะฮะ เรื่องพวกนี้ อยากให้ทำความเข้าใจแล้วเสร็จแล้ว ถ้าต้นมันพร้อมแล้วนะฮะ เราก็พ่นบางๆทีหนึ่ง พวกนี้ไม่เคยกระทบถึงสารเคมีเลยพอโดนนิดหนึ่งไปแล้วฮะ มันทำงานให้เราแล้ว เราไม่เป็นการไปบีบมันจนเกินไปแล้วไม่มีการกดเกินไปต้นไม้ก็จะไม่โทรม นะครับ อันนี้ก็ฝาก ให้เป็นแนวคิดสำหรับ โดยเฉพาะพวกที่ทำทุเรียน นะฮะ ต้องทำให้เขาพร้อม ต้องทำให้เขาสมบูรณ์แข็งแรงก่อนค่อยอันนี้ โอเคนะครับ